สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบัสทัวร์บายโสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่หมอชิดนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผมก็มีรถทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะครับผมตอนนี้หมอชิดก็ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยน การส่งผู้โดยสารนะครับจากปกติจะเป็นฝั่งขาเข้านะครับแต่ตอนนี้ก็จะมาใช้ ฝั่งขาออกให้เป็นฝั่งขาเข้าไปด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆที่หมอชิด2นะครับผมนี่บรรยากาศที่หมอชิด2นะครับผม เช้าๆช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับผมที่หมอชิด2นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับผมก็ ให้ชมบรรยากาศที่หมอชิด2นะครับผม ก็มีรถทัวร์นะครับหลากหลายเส้นทางนะครับก็จอดให้บริการนะครับผมตอนนี้นะครับที่ชานชาลานะครับผมก็ เตรียมพร้อมนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ หมอชิด2นะครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีรถทัวร์ยังเข้าออกอยู่นะครับผมรถทัวร์ยังเข้าออกยังไม่หมดอยู่นะครับเราต้องมีการบริหารเวลาให้ดีๆนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ยังมีรถทัวร์เข้าออกอยู่นะครับผม หมอชิด2นะครับ นี่ก็มาจากเชียงใหม่นะครับนครชัยแอร์นะครับผม ซึ่งหมอชิด2นะครับ ถ้าจอดตรงนี้นะครับ ผู้โดยสารก็สามารถเดินเข้าไปในชานชาลาได้เลยนะครับไป จุดพักคอยผู้โดยสารได้เลยนะครับผมซึ่งจะอยู่ภายในอาคารนะครับซึ่งถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับให้กับ ผู้โดยสารนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้โดยสารก็สามารถเดินข้ามฝั่งไปรถตู้ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับในการ ส่งผู้โดยสารภายใน อาคารนะครับผมซึ่งแอดคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการบริหารดีเลยนะครับผมอันนี้ก็ เช้าๆนะครับผมยามเช้าที่ หมอชิด2นะครับผม ก็ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผม ยังไงก็ต้องมีการวางแผนดีๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถที่มาจากกรุงเทพภูเก็ตม.4 กสวัสดีท่องเที่ยว นะครับเป็นรถมาจากภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตนะครับผมม.4 กไก่นะครับรถภูเก็ตคันนี้นะครับผม กรุงเทพนครศรีปากพนังนะครับผมโอ้อันนี้ก็วิ่งข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับผม ผู้โดยสารยังเข้ามายังไม่หมดเลยนะครับผม บรรยากาศที่ หมอชิต 2
ผู้โดยสารครับเดินทางไป ภูเก็ตนะครับ6:45 นาทีนะครับไปต่อรถเลยครับชานชาลา109ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่หมอชิต2นะครับผม ก็มีรถทัวร์นะครับหลากหลายเส้นทางนะครับผม ตอนนี้ก็จอดรอนะครับ ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับผมรถนะครับก็ยังเข้ามาไม่หมดนะครับผมอันนี้ก็เป็นกรุงเทพเชียงใหม่นะครับสมบัติทัวร์นะครับผมก็ เข้ามาแล้วนะครับผม กรุงเทพเชียงใหม่สมบัติทัวร์นะครับผม ส่วนมากรถสายยาวนะครับก็จะเข้ามาถึงเวลาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสายใต้นะครับกรุงเทพตรังสตูลนะครับผม ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมสายที่วิ่งไกลๆระยะทางที่ยาวนานนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับผม กรุงเทพบ้านแพงนะครับผมโลตัสพิบูลทัวร์นะครับผมอันนี้ก็วิ่งสายยาวเหมือนกันนะครับบ้านแพงนะครับผม ระยะเวลาทางการเดินทางไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงเป็นต้นไปไม่อยากคาดเลยนะครับถ้าเทศกาลจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> เทศกาลก็ต้องเข้าใจนะครับผม กรุงเทพสุรินทร์ อันนี้นะครับผม ท่าตอนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสายยาวนะครับที่มาถึงกันนะครับผม สมบุกสมบันจริงๆเลยนะครับผมสายยาวนี้ถือว่าทรหดนะครับ มีกรุงเทพด่านเจดีย์สามองค์ คิดถึงหมอชิดกันไหมครับผมใคร อยากมาสัมผัสบรรยากาศที่หมอชิดก็ลองดูได้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศหมอชิดยามเช้านะครับผม นะครับรถทัวร์ก็ พร้อมให้บริการแล้วนะครับผม ก็เตรียมพร้อมกันนะครับผมที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผม บรรยากาศที่ หมอชิด2นะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ต้องมีการวางแผนให้ดีๆนะครับผม บรรยากาศที่หมอชิด2นะครับ เช้าๆนะครับผม ก็ยังมีรถทัวร์ก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมก็ยังเข้ามาไม่หมดนะครับผม ก็มีแต่สายยาวเลยนะครับผม ก็เป็นภูเก็ตนะครับผม กรุงเทพภูเก็ต กรุงเทพพนมไพรนะครับผม ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม กรุงเทพนครพนมนะครับผม สายยาวเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผม กรุงเทพเชียงของ นะครับกรุงเทพเชียงของ ก็มาเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศที่ หมอชิด2นะครับผม อันนี้ก็เป็นรถสระบุรีนะครับก็จะมารับผู้โดยสารแล้วก็ไปสระบุรีนะครับผมก็มีให้บริการจนถึง5 โมงเย็นนะครับรถสระบุรีนะครับผม เทพสระบุรีนี่ก็เป็นพัทยานะครับผม ไปแล้วนะครับกรุงเทพพัทยา บรรยากาศยามเช้านะครับผมก็ใกล้จะเทศกาลแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ ใครที่จะ เดินทางช่วงเทศกาลนะครับต้องมีการวางแผนดีๆนะครับช่วงเวลานี้ บรรยากาศนะครับก็เก็บบรรยากาศมาให้กับ FC ได้ชมกันนะครับผมบรรยากาศที่หมอชิต2นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับวัน นี้นะครับผม บรรยากาศเช้าๆที่หมอชิต2ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ช่องบัสทัวร์บายโซเลในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ